สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นล่าง ประจำงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2566 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรเด่นล่างนะ มีด้วยกันทั้งหมด 2 สูตรอยู่ในคลิปเดียวกันนี้เลยนะคะ มาเริ่มดูสูตรที่ 1 ก่อนนะคะ สูตรที่ 1เราจะใช้หน่วยครั้งที่ 4 คูณด้วย 7 บวกกับ 7 คงที่มีค่าเท่ากับ x บวก 1 ค่ะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก 16 เลยนะคะ 16 แล้วสูตรนี้นะ 16 ก็ย้อนไป 1 งวดนะ มาเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก 30 นี่นะในการแกะสูตร เดี๋ยวเรามาแกะด้วยกันสักงวดหนึ่งนะคะ เรามาดูหน่วยครั้งที่ 4 ก็คือเลข 4 นะคะ 4 7 ก็เป็น 28 นะตัวแรกนี่เลข 8 เราก็เอา 8 กับ 7 บวกกันเป็น 15 5 6 7 นะออกได้ 16 เนี่ยได้เลข 6 นะคะ งวดที่ 2 4 5 6 ออก 6 2 งวดที่ 3 9 0 1 ออก 1 1 งวดที่ 4 4 5 6 ออก 6 7 งวดที่ 5 1 2 3 ออก 9 1 งวดที่ 6 4 5 6 ออก 4 6มา 2 ตัวนะคะ งวดที่ 7 6 7 8 นะออก 6 6 งวดที่ 8 นะ 2 3 4 ออก 4 3 งวดที่ 9 1 2 3 ออก 6 3งวดที่ 10 ซึ่งเป็นงวดที่แล้วนะได้ 0 1 2 นะคะออก 1 4สำหรับงวดนี้เนาะ เป็นงวดที่ 11 นะคะ งวดที่ 11 หน่วยครั้งที่ 4 นะตรงนี้ออก 961 นะครั้งที่ 4 นะคะ961 ตรงที่งวดที่ออก 14 กับ 990 นี่งวดปัจจุบันนี้นะคะ เอา 1 นะคะ คูณกับ 7 7 1 เป็น 7 นะ 7 กับ 7 บวกกันก็เป็น ตัวนี้เป็นเลข 7 นะเป็น 14 นะคะ ได้ 4 5 6 เลยนะเราก็จะรอผลนะ ของสูตรนี้อยู่นะ จะเดินต่อไปหรือเปล่านะคะเราต้องดูสูตรอื่นแอบอิงด้วยนะ เดี๋ยวลดหน้าจอให้แคปสำหรับสูตรนี้นะคะก็เป็น เด่นล่างนะคะสูตรที่ 1 นะสูตรที่ 1 นะ ระยะการเดินก็ทั้งหมด 10 งวดนะ10 งวดนะมาได้ถึง 2 ตัวนะคะ 2 ตัวก็มาจากเบิ้ลนี่ก็ถือว่ามันเบิ้ลเนาะมา 2 ตัว อันที่ 1 แล้วก็ อันนี้อะไรเนี่ย 4 6 นี่นะ 2งวด3งวด4งวด มาด้วยกัน4งวดเนาะ แต่ได้ที่ได้2ตัวเลยนะคะ ส่วน6314นี่ก็ตัวเดียวนะคะ ทางมันจะ อันนี้นะมา3ตัวติดกันแล้วก็หายไปเนาะอันนี้ก็3ตัวติดกันนะหายไปนะตรงนี้นะอันนี้มาแค่2แล้วก็โยกมานี่ จะ ตัวไหนคะ4 5 6จะมีสักตัวหรือเปล่า สังเกตเนาะ แนวทางของเลข6เนี่ย6 6 6นี่ก็6นะ ตรงนี้ก็6เว้นมาหน่อยหนึ่งก็เป็น6นะ แล้วก็เว้นใหม่หน่อยหนึ่ง6อีกอะ ก็ อันนี้ก็6อีกเลข6นี่มาบ่อยมากในช่วงนี้นะ เพราะว่าปี 2566 หรือเปล่าเนาะมีเลข6เยอะมากเลยล่างนะ6 1 6 2 6 3 6 4 6 5เว้นมาอีกหน่อยหนึ่ง6อีกแล้วนะท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ ติดกันแล้วพอเว้นเนี่ยจะมา6อีกหรือเปล่านะเนี่ยเว้นแล้วเริ่มเว้นแล้วตัวนี้ จะเป็นเลข6หรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบได้นะ ทำให้ดูเฉยๆเวลามันติดกันพอเว้นปุ๊บมาเลย พอเว้นมาเลย เว้นมาเว้นมาตามนี้เลยเนาะ มาหรือเปล่าไม่ทราบนะก็มีเพราะว่ามันมีเลข6รออยู่นะ แต่ก็ไม่แน่อาจ4อาจ5หรืออาจ6หรืออาจจะหลุดก็เป็นได้นะฮะต่อมาดูสูตรที่2สูตรที่2นะอีก1สูตร ตามนี้เลย สูตรที่2จะใช้พันนะคะบวกหน่วยบนคูณด้วย5แล้วก็บวกหน่วยล่างมีค่าเท่ากับ x บวก1นะคะอันนี้จะเป็นมีทั้งหมด3จุดคือ1 2แล้วก็3แล้วก็ได้2ตัวนะคะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก1 1ตามนี้เลยนะคะอันนี้คือสูตรที่1เมื่อสักครู่นี้นะคะ อาจารย์ยกมาเปรียบเทียบให้ อันนี้เรามาดูสูตรที่2หน้านี้เลย งวดที่ออก1 1 1 1เราก็จะย้อนไปงวดที่ออก62นะเอามาทำสูตรนะหลัก62หลักพันหน่วยบนหน่วยล่าง 1,009หน่วยบน0หน่วยล่าง2 9มาตั้ง หน่วยบน0คูณ5ก็ได้0แล้วก็หน่วยล่างก็คือเลข2ค่ะ สูตรตัวนี้แหละยกมาเลย9 0 2ก็เป็น11ได้1บวก1เป็น2ออก1 1ฮะ 1 1นะ เข้าตัวนี้ ต่อไป งวดที่2นะคะของสูตรที่2นี่ ก็คือ หลักพัน ออกมาที่1 1ใช่ไหมพันหน่วยบนหน่วยล่าง เนี่ยพัน0 3แล้วก็1 0 3คูณ5เป็น15แล้วก็1นะเป็น6กับ7นะออก6 7อันนี้2ตัวเลย6 7ต่อมางวดที่3ของสูตรที่2ตรงที่ออก6 7พันหน่วย บนหน่วยล่าง1 2 7อ่ะ1แล้วก็2คูณกับ5เป็น10หน่วยล่าง7 1 0 7ก็เป็น8 9ออก9 1อ่ะ นี้ก็คือ สูตรเด่นเหมือนกันนะเด่น ฝั่งนี้9นะฝั่งนี้1ฝั่งนี้6ฝั่งนี้7ก็ได้นะ อันนี้ฝั่งนี้1ฝั่งนี้1ไขว้กันก็ถูกหมดเลยนะคะถ้าไขว้นะไขว้ได้นะ เดี๋ยวลองดูสิไขว้นะ อันนี้ถ้าไขว้1กับ1ก็เข้าได้1 1ไขว้แล้วเข้า6อันนี้เอา6อันนี้เอา7ก็ไขว้แล้วเข้า อันนี้1อันนี้9เอาไขว้แล้วถูก ดูที่มีอย่างกับตัวป่ะนะต่อมา เมื่อที่ออก91นะ มาดูก่อนพันหน่วยบนหน่วยล่าง5 8 1 5 8 5 40แล้วก็1เป็น6 6กับ7ออก4 6นะอันนี้ได้เลข6ฝั่งนี้ได้4ฝั่งนี้ได้6ไขว้ได้นะ ไขว้แล้วเข้า4กับ6อันนี้6ออก6 6อันนี้เราก็มีพัน ตรงที่ออก4 6ใช่ไหม พัน0หน่วยบน2หน่วยล่าง6 0 2 6 0 2คูณ5เป็น10ใส่0แล้วก็6ก็คือ6กับ7ใช่ไหมออก6 6 6 6ใช่ไหม6กับ6 ประเด็น2สูตรนี้นะ6 6ก็ไขว้ใช่ไหมไขว้ แล้วเข้า ต่อมา เมื่อที่ออก6 6 1,000 7 2 6 7มาตั้ง2คูณ5เป็น10แล้วก็บวก6 6กับ7เป็น13 3ก็4ออก4 4อ่ะ4กับ4อันนี้ก็เหมือนกันเนาะอันนี้ก็ไขว้เข้าใช่ไหม ไขว้แล้วเข้าโอเค ต่อมาเมื่อที่9ตรงที่ออก4 4 1,000หน่วยบน6 4 1 6 4 1,000 6 5 30ได้0แล้วก็4คือหน่วยล่าง ได้5กับ6ออก6 3 6 3นะ ลืมวงกลมเลข6 6 3อันนี้ก็เหมือนกันเนาะอันนี้เอาเลข6อันนี้เอาเลข3อันนี้คือไขว้นะ ไขว้แล้วเข้า ต่อมางวดที่10งวดที่10ตรง6 3 1,000 3 1 3 3ตัวแรกหลักพัน1คูณ5ได้5แล้วก็3ที่เป็นหน่วยล่างนะ เป็น8เป็น11เนาะได้1กับ2ออก1 4นะ เห็นไหม1ฝั่งนี้1ฝั่งนี้1นะ อันนี้ไขว้แล้วเข้าทุกงวดเลยใช่ไหม แต่พอมางวดนี้ไม่ยอมไขว้แล้วเข้าใช่ไหมมาตัวชนที่เป็นเลข1เฉยๆนะ เนี่ยอันนี้ไม่เข้านะคะ คงจำได้นะว่าที่แล้ว2สูตรนี้มันไม่หลุดนะคะท่านผู้ชมอาจารย์ยังคิดว่ามันจะออก2 2 0 2หรือว่า1 1อะไรอย่างนี้ใช่ไหม เพราะเนี่ยไขว้แล้วเข้าทุกงวดเลย ทั้งที่มีตัวชนพองวดนี้ไม่เข้านะคะท่านผู้ชม เนี่ย ดวงเราจะไม่ถูกนะสูตรยังเข้าอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูงวดที่เราจะใช้ ของวันที่1ธันวานะ ของ2สูตรนี้อันนี้ได้4 5 6นะสูตรที่1เมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมสำหรับอันนี้ก็ พันหน่วยบนหน่วยล่าง พัน 7 0แล้วก็4 7 พัน หน่วยบน0คูณ5ได้0แล้วก็4เป็น11นะได้1กับ2ได้ล็อกเดียวกันเลยกรณีนี้จะเดินต่อไปไหมนะคะท่านผู้ชมยังเข้าอยู่นะ รออยู่เนาะ แล้วก็เลขเนี่ยไม่ตรงกันด้วยมีโอกาสไขว้ได้นะเดี๋ยวอาจารย์ลองไขว้ให้นะคะแล้วก็แคปหน้าจอไว้ดูก่อนเนาะ เรายังเรียนไปไม่มากพอนะคะก็จับไว้ก่อน เดี๋ยวจะดูซิฝั่งไหนมันน่าจะเป็นฝั่งไหนเดี๋ยวจะจับยังไงเอา มันตะกี้นี่มัน เดี๋ยวดูหน่อยนะ เอาตัวน้อยนี่เป็นมาวางไว้ทาง10แล้วกันเนาะ ก็คือถ้าเราชอบอะไรเราก็ อะไรคะ เราก็จับ กลับตัวเนาะ1นะ เขียนตรงนี้แล้วกัน1 1 4 1 5แล้วก็1 6นะ ถ้า2สูตรนี้เข้านะ1 4 1 5 1 6เว้นบรรทัดหน่อยหนึ่งแล้วกันนะ2 2 4 2 5แล้วก็2 6นี่ค่ะตามนี้เลยเนาะ ส่วนแต้มก็ มีเข้ามีหลุดใช่ไหมแต้มที่เราตามของงวดที่แล้วก็หลุดนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้ถ้าเราดูแต้ม เดี๋ยวเวลาทำสูตรแต้มอาจารย์ก็จะไปเช็คแต้มอย่างเดียวเลยว่าได้แต้มอะไรบ้างนะคะแล้วก็ไปจับแล้วก็ไปชนแล้วก็ไปไขว้ให้นะ แบบนี้เลย โอเคดูที่จะ ว่าทั้งหมด6ชุดนี้จะเดินหรือเปล่านะคะ แบบแค่นี้นะคะ ตัวเลข เราทำไปนะมีเดี๋ยวจะมีหลัก10ให้อีกนะคะหลัก10แบบนี้เลย2ตัวมาตัวนะคะ เข้า1 4นะอันนี้จะเป็นแนวของตัวเด่นเนาะ ตามตัวเลขก็ตามนี้นะคะท่านผู้ชม ชวนคุยนิดนึงเพื่อให้มันแห้ง ยังไม่ทราบจะเลือกตัวไหนเนาะ ลองดูก่อนเอาเฉพาะสูตรเด่นไปก่อนนะคะ ทางเลขก็ยังไม่มีด้วยนะคะถ้ามันจะยิงมาอย่างละ3ละ3อันนี้อาจจะมา4อะไรเงี้ย4ตัวเก่าจะเดินหรือเปล่านะ อันนี้1กับ2 1กับ2ก็ หลัก10ที่อาจารย์เคยวางไปให้ก็ได้เป็นที่137ใช่ไหม137ก็ยังไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมตามนี้เลยเดี๋ยวอาจารย์ลดให้แคปหน้าจอ ส่วนกำลังวันเนาะก็635ใช่ไหม กำลังวันเขียนว่าไงดีวะกำลังวัน มันเข้าล่างไงเลยเขียนให้หน่อยนะ งวดที่แล้วมันเข้าล่างนะ1 4เลยเข้า2ตัวเลย กำลังวันได้งวดนี้นะ6 3 5ลืมเขียนว่ากำลังวันอะไร วันศุกร์ ที่วันพฤหัสใช่ไหมที่30วันศุกร์ที่1ใช่ กำลังวันศุกร์นะเขียนไว้หน่อย กำลังวันศุกร์นะ6 3 5 6 3 5นะนี่คือกำลังวัน ใส่ไว้หลายๆจุดนะเผื่อ FC แคปหน้าจอไว้จะได้ เห็นด้วยนะฮะ มีทั้งหมด3ตัวนี้ กำลังวันนะมี6 3แล้วก็5เนี่ย ตามนี้เลยแคปหน้าจอไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาใส่ตรงนี้เนาะเขียนตรงนี้แล้วกันมีอะไรบ้าง0 1 2กับ1 2ได้4 5 6กับ1 2ตรง0 1 2กับ1 2นะอันนี้ได้4 5 6เห็นไหมดูตัวเลขนะคะว่าจะกระจายหรือเปล่า อันนี้มันจะเกาะกลุ่มกันเนาะ1อันนี้ได้4 1 1 1 4 1 1 4 1แล้วก็4 1 1 4นะฮะครบหมดเลยอันนี้นะคะตามนี้เลยที่เราเริ่มมาถึงนี่แล้ว5สูตรแล้วนะอาจารย์จะยังไม่วงกลมนะว่าตัวไหนนะ ตามนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราได้ตัวเด่นนะ5สูตรแล้วเรามีหลัก10บ้างหลักหน่วยบ้างเดี๋ยวก็วางไปเรื่อยๆนะมี FC ขอครบล่างชุดอะไรนะ ครบล่าง ชุดไหนที่เข้า ชุด ชัวร์จริงเข้าหรือเปล่าไม่เข้าเนาะชุด ไหนขอลองคอมเมนต์เข้ามานะชุดล่างชุดไหนเข้านะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง ชุดไหนเอ่ยที่มันเข้า เดี๋ยวนึกก่อนนะ ชัวร์จริงก็ไม่ครบล่างชัวร์จริงครบล่าง ชุดไหนเอ่ย FC ลองคอมเมนต์เข้ามานะเพราะว่าสูตรอาจารย์ค่อนข้างหลายสูตร ลองดูว่าชุดไหนครบล่างชุด อ๋อ นึกออกแล้วนะท่านผู้ชมน่าจะเป็น ชุดเดี๋ยวก่อนนะเขียนไว้เลยเนาะครบล่าง ใช่ปะ ชุดแมวมองเนาะ ชุดแมวมองมันเข้าใช่ไหม มี FC ขอมา ชุดแมวมองนะของครบ เดี๋ยวลองดูซิว่ามันมีตัวเลขในนี้ไหมตัวไหนครบนะ เดี๋ยวค่อยวาง ใครอยากให้อาจารย์วางก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ FC ช่วยอาจารย์ชมโฆษณาแค่นี้ก็ขอบคุณมากนะคะท่านผู้ชม คลิปนี้ฝากเด่นล่างนะคะ2สูตรเลยนะ งวดนี้มันไม่ชนกันใช่ไหมไม่ชนกันก็ไขว้เลยนะจะเข้าหรือจะหลุดแต่บางทีไอ้ชนเนี่ยเห็นไหมไขว้เข้ามาทุกงวดเลยพองวดนี้จะคิดว่ามันจะมาแบบ ไขว้ใช่ไหม ไม่มานะคะท่านผู้ชมแต่มันในตัวสูตรมันยังไม่หลุดนะอาจารย์เลยทำให้ชมเอาเก็บไว้แคปหน้าจอไว้ดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวติดตามต่อไปนะคะอาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ